สวัสดีครับเป็นแฟนพี่น้อง FC จักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับผมมาถามว่าถ้าเราใส่สเกิร์ตเข้าไปสปอยเลอร์เข้าไป ชุดแต่งเข้าไปนี่คือเป็นสปอยเลอร์แล้วก็สเกิร์ตหลังสเกิร์ตหน้าบันไดนะครับ พี่น้องว่าสวยไหมสำหรับคันนี้นะครับผม ก็ FC นะครับผมที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ กรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะฮะถ้าหากว่าเราใส่สเกิร์ตเข้าไปบันไดเข้าไปรถจะสวยไหมแต่ในมุมมองผมนะครับ ผมว่าเป็นรถเดิมๆมันก็จะสวยไปในอีกแบบนะครับผม ดูหล่อไปอีกแบบนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าในมุมมองของ FC นะครับว่าถ้าเราใส่สปอยเลอร์เข้าไปใส่สเกิร์ตเข้าไปบันไดเข้าไปมันจะสวยไหมนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับ ผมสอบถาม FC นะครับ ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม ก็ เรียนถามพี่น้องนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่มีลูกค้าจองนะครับคันนี้นะครับ รถสวยจริงนะครับ ผมเดิมจริงนะฮะแต่ยังไม่มีเจ้าของมารับนะครับผม ขายราคา 249,000 บาทนะครับ ผมพี่น้องรถสวยๆจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถผู้หญิงใช้นะครับไม่น้อยมากนะครับ พี่น้องใช้น้ำมันและ CNG โรงงาน ประทานโทษนะครับ CNG ติดตั้งนะครับ ผม ข้างนอกนะฮะคันนี้รุ่นนี้ไม่ใช่ของโรงงานนะครับ เพราะมันเป็น 1.6G นะครับ ติดตั้งแบบระบบแบบหัวฉีดนะฮะติดข้างนอกนะครับ ผมตัวนี้ไม่ใช่รุ่นโรงงานนะครับ ถ้าพี่น้องสามารถชื่นชอบ ที่เป็น น้ำมันล้วนก็ได้นะครับ ผมเราสามารถถอดออกให้ท่านได้นะครับ ในราคา 249,000 บาทนะครับ ผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ เห็นเป็นว่ายังไงบ้างถ้าเราจะใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ผม สวยนะครับคันนี้นะครับ ผมรถใช้งานน้อยอุปกรณ์อะไรทุกอย่างก็เดิมๆนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาในคลิปนะครับ ผม ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ กล้องชุดนี้ก็อาจจะมีประสิทธิภาพในการถ่ายทำลดลงนะฮะเพราะว่าก็ใช้งานมาหนักพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ผม มาดูรถได้ก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับผม อันนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่บ้านนะครับ ผมฝนตกเมื่อคืนนี้ก็หนักพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนจะตกหยุดตกนะครับ ผม ข้าวน้ำบางพื้นที่ก็ท่วมกันนะฮะ นี่นะครับ สนใจก็มาดูก่อนได้นะครับ มาทดลองขับได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ งบ เราขายในงบ 249,000 บาทนะครับผม ถ้าใส่ชุดแต่งเข้าไปพี่น้องเห็นว่าจะสวยไหมครับ ย้ำนะครับคันนี้อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ควบกับตัวรถนี่เดิมทุกจุดนะครับ ผมเดิมทุกจุดเลยนะครับ รอนะครับผมพี่น้องท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ดูคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะฮะเข้ามาดูคลิปแล้วนะครับ ผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะคุณพี่คุณอาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ผม ขอบคุณจากใจนะครับ สนใจยังไงก็โทรศัพท์มาสอบถามนะครับ ที่ 0933736126 นะครับ ดูรถกันได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม รถสวยนะครับคันนี้นะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ผม เป็นรถเจ้าของใช้มือแรกเลยนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ผมเบาะหนังแท้โรงงานนะครับ นี่นะครับ คือเบาะหนังจะเป็นประมาณนี้ถ้ามันเป็นของตัวมากับรถเลยนะครับ ผมนี่ เป็นรุ่นของโรงงานนะครับ ตัวเนี้ย ครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาหาผมนะครับ 0933736126 นะครับ ผม รถสวยนะครับ ผมรถสวยนะ ได้ความเดิมมากเลยนะครับคันนี้นะครับ แต่งเพิ่มนิดหน่อยก็สวยแล้วนะฮะพี่น้องนะครับนี่นะฮะ ดูนะครับ ผมเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตัวนี้ชุดนี้นะครับเบาะหนังแท้เลย นะครับ ดูคลิปแล้วนะครับ ผม อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผม นี่นะฮะ ก็พี่น้อง FC ขับรถผ่านมาก็ทักทายกันนะครับ ผม บรรยากาศก็นี่ครับตามหมู่บ้านนะครับ ของจิจักรินเองนะครับ ตัวนี้น้ำมันเป็นที่สูงนะฮะตัวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ผมที่สูงนะครับ นะครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปซื้ออะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไง พี่น้องอย่าลืมนะครับ มาดูนะฮะหรือโทรสอบถามได้นะครับ 249,000 บาทนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ